ทักทายหน่อย เริ่มหิวแล้วครับ เห็นไหมครับ น่ารักไหมครับ ล้วงมาแล้วเมื่อกี้ครับวัย7 วันครับ นี่ครับ อินโด มาร์คหัว50อินโดตาแดงครับ ไว้ทำปีหน้าครับ นี่ครับ ไว้ทำปีหน้าครับแจ่มไหมครับ เนี่ย สวัสดีครับผม JackTheSky เจ้าของฟาร์มนก PSB ฟาร์มและ อาหารนกซุปเปอร์แจ็คครับวันนี้วันดีครับ จะทำการล้วงลูกนก1คู่ครับ สาย50อินโดเขม่า เชื้อเผือกครับแล้วก็มีเลือดตาแดงผสมครับ เดี๋ยวพาไปล้วงกันเลยครับ ไปครับ สวัสดีครับผม JackTheSky ครับ วันนี้วันดีครับทำการล้วงลูกนก50อินโดเขม่าเชื้อเผือกแล้วก็มีเลือดตาแดงข้างในครับ ก็ก่อนที่จะไป ล้วงลูกนก1คู่ก็วันนี้ก็สไตล์ผู้ชายเลี้ยงนกครับ ชิวๆครับนี่ครับก็มาให้อาหารนก นี่ครับ ให้อาหารนกแล้วก็ นกบินครับ เป็นตัวเล็กครับ <laughs> ร้ายกาจจริงๆครับ นี่ครับมากหัว50อินโดครับ บินได้ครับ9 วันเองครับ บินเฉยเลยครับนี่ครับ50อินโด ตาแดงครับนี่ แจ่มไหมครับมาร์คหัวด้วย นี่ครับก็แนะนำนกในฟาร์มก่อนครับก็นี่ครับชีวิตประจำวันก็ ให้กล้วยกับมะละกอแล้วก็ นี่ครับอาหารนกซุปเปอร์แจ็คครับปีจ้าสนั่นชัวร์เป็นสูตรรวมครับไม่มีสารเคมีตกค้างเป็นแบบธรรมชาติครับ ใช้ได้ทั้งนกแข่งพ่อแม่นกลูกนกนกถ่ายขนนกดอบนกตัวไม่โตขนสีไม่สวยแก้มบัวไม่แดงไข่ดกเชื้อเดินแล้วก็ร้องเล่นเต้นลิกครับลองเปิดใจไปใช้ดูครับผมนี่ครับซุปเปอร์แจ็ค นี่ครับนกในฟาร์มครับ นี่ครับอันนี้สายมาร์คหัวอังเปาบวกบุญนำครับ นี่ครับ ตาแดงน้ำมันครับแต่มีเลือดตาแดงครับ อันนู้เผือกร้อยครับสายเจ้าวายร้ายบวกกับเจ้าถุงทองครับ นี่สายนี่เชื้อด่างผ่าเผือกแล้วก็อินโด50อินโดครับ อันนี้50อินโดครับ เชื้อกระเมาเผือกครับ อันนี้เชื้อด่างผ่าเผือกครับ มาหัวกระจุ๋มกระจิม ฝั่งนี้ก็เป็นนี่ครับ50อินโดตัวใหญ่มากครับนะแล้วก็ เชื้อเผือกตาแดงตัวหนึ่งครับ นี่ครับ อันนี้เพิ่งล้วงมาครับ อันนี้สายเชื้อด่างผ่าเผือกครับมาหัวกระจุ๋มกระจิมเหมือนกันครับ นี่อันนี้สายม้าหัวครับเชื้อด่างผ่าเผือกครับ ลูกเจ้าขุนไกรครับกับ สายบานเย็นครับ นี่เจ้าขุนอินครับ นะเจ้าบุญเอกครับ นี่ อันนี้กวนอูครับ นี่อินโดแก้มแดงป่าครับ นี่อินโดครับเห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับคร่าวๆครับ อ้าว อินโดผมไปอีกแล้วครับ <laughs> สนจริงๆครับ โคตรสนเลยครับอินโดผม นี่ครับ อินโด มาร์คหัว50อินโดตาแดงครับ ไว้ทำปีหน้าครับ นี่ครับ ไว้ทำปีหน้าครับแจ่มไหมครับ เนี่ย มาร์กอย่างสวยนะครับ มาร์กเทพครับ นี่ครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ นี่พานกมาอาบน้ำอาบแดดครับเดี๋ยวพาไปอาบแดดต่อครับนี่ให้อาหารก่อนครับ นี่ ฝากด้วยครับซุปเปอร์แจ็คครับจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับ นี่ครับ ไปครับพาไปอาบแดดต่อครับ นี่ครับก็จากให้อาหารนกแล้วก็ ผลไม้เสร็จก็เอามาอาบน้ำเสร็จก็มาอาบแดดต่อครับ นี่ครับนกที่ฟาร์มครับ คร่าวๆครับลูกนก นี่ลูกนกครับ นี่ครับ ลูกนกวัยกำลังกินกำลังนอนครับกำลังน่ารักครับ นี่ ก็เอามาอาบแดดครับเพิ่มความสดชื่นความแข็งแรงของนก นี่ครับมีตั้งแต่ 9 วันขึ้นไปครับมาอาบน้ำอาบแดดเรียบร้อยแล้วครับ ไปครับ ไปล้วงลูกนกกันดีกว่า บรรยากาศข้างบ้านผม JackTheSky สายชิลนะครับ นี่ครับกรงเพาะผมครับ FC ถามว่าเป็นแบบไหนครับแบบกรงเพาะแบบมี safety แบบ5ห้องแถวครับ ก็คือกันสิ่งรบกวนภายนอก แล้วก็นู่นกรงพักนกครับ อันนั้นผมใส่นกตัวเมียไว้ครับพักนกเดี๋ยวพาไปดูครับ ส่วนฝั่งนี้เป็น5ห้องแถวครับ แบบ metal sheet ครับ กันสิ่งรบกวนภายนอกได้ดีครับ ส่วนนี้ครับ มีเตรียมรังไว้แล้วครับกับอาหารนกซูเปอร์แจ็คครับ ฝากด้วยครับนี่ครับซูเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับ นี่ครับเตรียมรังใบสนไว้เดี๋ยวไปล้วงลูกนกครับ นี่คร่าวๆครับ อันนี้แบบลอยแบบนี้ก็ มันกันสิ่งรบกวนภายนอกไม่ค่อยได้ครับค่อนข้างจะอันตราย นี่ครับ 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 นกตัวเมียครับผมพักนกไว้ข้างในครับ นี่ครับ <laughs> นี่ครับเห็นไหมครับ3ตัวครับ ใส่ต้นสนนะครับ เดี๋ยวปาแนะนำกรงคร่าวๆครับ นี่ครับฝากด้วยครับซูเปอร์แจ็ค แล้วก็นี่ครับช่อง YouTube JackTheSky ครับ ฟาร์มครับ PSB Farm ครับเพจ Facebook JackTheSkyPSBFarm เบอร์โทรครับ 0885294671 ครับ นี่ครับโลโก้ครับ นี่ครับอาหารนกผมก็ซูเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับ นี่ครับใช้ได้ทั้งนกแข่งพ่อแม่นกลูกนกนกถ่ายขนนกดอกนกตัวไม่โตนกไม่ไข่ไข่ดกเชื้อเดินเป็นสูตรรวมครับใช้ได้หมดครับลองเปิดใจไปใช้ดูเป็นสูตรธรรมชาติ ไม่มีสารเคมีตกค้างครับลองเปิดใจครับเดี๋ยวพาแนะนำนกดีกว่าครับไปกันครับ นี่ครับ5ห้องแถวครับ กว้างห้องละ1 เมตรครับลึก3 เมตรครับ นี่ครับคอกนี้ที่จะทำการล้วงครับ นี่ครับเห็นไหมเห็นลูกนกนะครับ นี่ครับ50อินโดขมเมาเชื้อเผือกครับ2ตัวครับ ส่วนนู้นครับ นะแม่เชื้อเผือกขมเมา สายตาแดงครับ ตรงนี้หลวงตรงนี้ครับ นี่กรงที่2ครับ อันนี้สายเผือกครับ สายบานเย็นครับคู่เกิดเผือกครับ นี่ครับตัวผู้เป็นสายม้าผัวครับ นี่ครับ นี่กล่องที่3ครับ นี่สายล็อกหัวครับ อันนี้ ตัวผู้เป็นเจ้าขวานฟ้าครับ นี่ครับสายม้าหัวครับ นี่เป็นเชื้อเผือกตาแดงนะครับ นี่ครับผสมเลือดเขม่าครับ ครับ ตัวเมียครับสายอ่างเปาครับ นี่ครับสายล็อกหัว นี่ไข่มา1ใบแล้วครับรอลุ้นได้เลยครับ นี่ครับสวยไหมครับ อ้าวเจ้าขวานฟ้าทักทาย FC หน่อยลูก นี่เจ้าขวานฟ้าครับ รอครับตัวนี้ครับ วันนี้ไข่มา1ใบแล้วครับรอลุ้นได้เลยครับ อันนี้ก็สายมาร์คหัวครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะเอาขวานฟ้ามาเข้า กับตัวนี้ครับ มันปั่นลังรอแล้วครับ นี่กรงที่4ครับอันนี้จ่ายมาร์คหัวมา 3-4 ข้อแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวขวานฟ้ามาผ่าต่อครับกลายเป็นสายมาร์คหัวอีกห้องหนึ่ง จัดไปครับอย่าให้เสีย อันนี้คู่เด็ดครับ นี่สายเผือกร้อยครับเห็นไหมครับ คิ้วชินจังครับคิ้วแดงแก้มแดงชนกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้ครับเจ้านางฟ้าขาวเวียกับเจ้าจูล่งครับของพี่ชายไก่ฟาร์มกับของพี่ปิ้นไข่ปิ้นฟาร์มครับ นี่ครับเด็ดครับ ทรงหล่อสวยครับนี่ครับ เดี๋ยวคู่นี้ครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาไปล้วงลูกนกกันดีกว่าครับ นี่ครับ สายมาร์คหัวก็เด็ดจริงครับเนี่ย ไข่มา1ใบครับ รอลุ้นต่อว่าพรุ่งนี้จะไข่มาอีกไหมครับ นี่ครับ ไปครับไปล้วงกันดีกว่าครับ นี่ครับ ไปครับไปล้วงกันดีกว่าครับ ครับ เจ้าทับทอง ทักทาย FC หน่อย ทับทองขอล้วงลูกนกหน่อยนะ นี่ครับก่อนล้วงก็เรียกก่อนนะทับทอง นี่ครับที่จะมาล้วงลูกนก50อินโดขมเมาเชื้อเผือกครับมีเลือดตาแดง ข้างในครับนี่ครับรีวิวห้องข้างในผมก็ใส่ไม้ต้นโมกไว้หรือจะใส่ต้นจังก็ได้ครับแล้วก็มีถาดรองน้ำกันมด นี่ครับที่อาบน้ำ แล้วก็ใส่ทรายไว้ระบบ ช่วยระบบการย่อยครับ นี่ครับ ใส่หนอนครับ ใส่หนอนใส่น้ำ ใส่อาหารซุปเปอร์แจ็คครับใส่กล้วยใส่มะละกอครับ นี่ครับผมก็ใส่ถาดรองน้ำไว้กันมดครับผม แล้วหนอนมันก็ไม่ตายด้วยครับเป็น เนี่ยเป็นกระถางดินนะครับ นี่ครับไปครับ นี่ครับที่จะทำการล้วงกับคอกนี้ครับ อ้าวทักทาย FC หน่อยลูกเร็ว ทักทาย FC หน่อย ทักทาย FC หน่อยลูก ทับทองครับมันเริ่มทักแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับแม่นกครับ ครับ นี่ครับพา FC มา เยี่ยมชมระยะประชิดครับเป็นไงครับ อันนี้50อินโดครับ เขม่าเชื้อเผือกครับแล้วก็มีเลือดตาแดงผสมครับ หลายสายเลือดครับตัวสายจุกด้วงครับ เนี่ยแม่มันเริ่มทักแล้วครับ เนี่ย ทักทายหน่อย เริ่มหิวแล้วครับ เห็นไหมครับ น่ารักไหมครับ นี่เดี๋ยวก็เอาไป เดี๋ยวค่อยเอาไปตรวจเพศต่อครับ เนี่ย <laughs> แม่มันครับ แม่มันห่วงลูกมากครับ คอกที่5ครับ อันนี้คอกที่5นะครับ นี่ครับ ทักทาย FC หน่อย หวงครับ นี่ครับ จุกด้วงนะครับ ตัวผู้เป็นอินโดร้อยจุกด้วงตัวเมียก็เป็นลูกครึ่งครับจุกด้วงเหมือนกันครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ครับครบ7วันพอดีครับล้วงครับ7วันล้วงครับเห็นไหมครับ มันเริ่มเลย ใหญ่มากครับ มันชอบจิกปากลูกตัวเองครับ นี่ครับ ไปครับ ตัวที่สองครับ นี่ ฟินไปเลยครับ FC ครับ ล้วงกันเห็นเห็นจัดจ่าครับ ไม่ได้โกหกครับนกเพาะเองเลี้ยงเองครับนักเลงพอครับ แม่ดุมากครับ ดุอย่างดุเลยครับ ดุไม่ดุดูครับความดุของแม่มันครับ นี่ตัวที่สองครับ นี่ตัวแรกครับเกิดก่อนจริงมันมา3ตัวนะครับแม่มันโยนไป1ตัว เห็นไหมครับ นี่ตัวแรกครับตัวจะโตหน่อยครับ ตัวนี้ไม่โดนจิกปากครับรอดไปครับ นี่ครับ แต่งรังให้มันหน่อยครับ ก่อนไป นี่ครับ นี่ครับสองตัวครับ น่ารักเชียวครับ ไปครับไม่อยากรบกวนนะครับ นี่ครับล้วงเรียบร้อยครับ สาย50อินโดครับเขม่าเชื้อเผือกครับแล้วก็มีเลือดตาแดงครับโอ้เข้มข้นครับ อันนี้เก็บไว้ทำ50อินโด ตาแดงปีหน้าครับก็จะไปผ่ากับของพี่หมูครับ50อินโดตาแดงที่เอามาเป็นไอหัวมาร์คครับ อันนั้นตัวผู้เดี๋ยวหาตัวเมียไปผ่าผมมีตัวเมียแล้วผมอันนี้คอกที่5ครับ นี่ครับชัดๆครับ อีกตัวหนึ่งโดนจิกปากปลายปากขาดไปหน่อยนะครับอีกตัวหนึ่งสมบูรณ์ครับ แปลกมากครับคอกที่แล้วก็โดนจิกปาก3ตัวครับคอกนี้โดนจิก1ตัวแต่ก็ยังดีอีกตัวยังไม่โดนครับ ทับทอง ทับทอง ทับทองไปก่อนนะหรือว่า เดี๋ยวไปป้อนให้นะจ๊ะ ไปครับ นี่ครับ ล้วงผ่าเที่ยงครับแดดร้อนมากครับ นี่ครับฝากติดตามด้วยนะครับ FC ครับ นี่ครับ สาย50อินโดครับเขม่าเชื้อเผือก ของ JackTheSky PSBFarm ครับ นี่ครับฟาร์มครับ ฝากติดตามด้วยครับแล้วก็ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็อาหารนกครับ อาหารนกซุปเปอร์แจ็คครับจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับ ฝากด้วยครับเป็นสูตรรวมครับใช้ได้หมดครับทั้งนกแข่งพ่อแม่นกลูกนกนกถ่ายขนนกหลบนกตัวไม่โตนกไม่สมบูรณ์ขนสีไม่สวย แก้มไม่สวยบัวไม่แดงครับไข่ไม่ออกเชื้อไม่ดกไข่ไม่ออกเชื้อไม่เดินครับลองเปิดใจใช้ดูครับเป็นสูตรธรรมชาติครับซุปเปอร์แจ็ค ไปก่อนแล้วครับ FC ครับ นี่ครับ ถ้าชอบกดไลค์ครับถ้าใช่กดแชร์ครับฝากกดติดตามและ Subscribe ครับ ช่อง YouTube JackTheSky ด้วยนะครับผม ไปครับ ไปครับพาไปป้อนต่อครับ นี่ครับล้วงมาแล้วครับ2ตัวครับวันนี้ เลิกยามงามดีครับ นี่ครับ50อินโดครับเขม่า7 วันนะครับล้วงมา ตัวโตสมบูรณ์มากครับ อีกตัวโดนจิกปลายปากครับแม่มันดุจริงๆครับ เริ่มมีปัญหาแล้วก็คอกหลังๆเลยครับคอก4คอก5เลยครับ อีกตัวไม่โดนครับสมบูรณ์ครับ น่าจะผู้ตัวเมียตัวครับจากการวิเคราะห์ นี่ครับ50อินโดครับเขม่าเชื้อเผือกครับแล้วก็มีเลือดตาแดงครับ ก็ฝาก FC ครับติดตามด้วยครับ ตั้งใจทำครับสายจุกด้วงด้วยครับ เอาไว้ผ่าปีหน้าครับ ก็เอาของพี่หมูมาตวงนะครับมาร์คหัว50อินโดตาแดงครับ อย่างสวยเลยครับไว้ผ่าปีหน้าแก้มแดงใหญ่ อยากจะทำเผือกตาแดงอินโดครับแจ่มไหมครับ นี่ครับ อ้าวหิวแล้ว หิวแล้วใช่ไหม น่ารักเลยครับเห็นไหมครับ ไปครับเดี๋ยวเอาไปป้อนต่อครับ จบคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยววันนี้ก็ป้อนแล้วครับสงสัยจะหิวแล้วครับ แล้วก็ นี่ครับ แล้วก็ฝากอาหารนกซุปเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ด้วยครับผมนี่ครับ เป็นสูตรรวมครับ ใช้ได้หมดเลยครับ นี่ครับไม่ต้องแยกสูตรให้เสียเวลาครับลองเปิดใจใช้ดูเป็นสูตรแบบธรรมชาติไม่มีสารเคมีตกค้างครับ นี่ครับรับรองนก ร้องเล่นเต้นลิกขนสีสวย แก้มบัวแดง ตัวโตใหญ่ครับ ไข่ดกเชื้อเดินครับ นี่ครับใช้ได้หมดเลยครับ ทั้งนกแข่งพ่อแม่นกลูกนก นกถ่ายขนนกดอกนกตัวไม่โตนกไม่สมบูรณ์ขนสีไม่สวย แก้มบัวไม่แดง ไข่ไม่ดกเชื้อไม่เดิน ลองเปิดใจใช้ดูครับซุปเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ เปรี้ยงๆครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับช่อง YouTube JackTheSky ครับ แล้วก็เพจ Facebook JackTheSky PSBFarm แล้วก็อาหารนกซุปเปอร์แจ็คด้วยครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า